สวัสดีจ้า แฟนมีตัวตะเวนทุกคน สวัสดีพี่น้องทุกทุกคน ยายนง วันนี้ยายนงพามาเบิ่งมีด กับขวานค่ะ ที่ว่างอยู่ข้างหน้านี่ค่ะที่ว่างอยู่นี่ เป็นมีดแหลม นี่ค่ะ มีดแหลมทรงใบจำปา นี่ค่ะเฮ็ดจากเหล็กแหนบมีดแหลมกับขวานนี่เฮ็ดจากเหล็กแหนบค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจับให้เบิ่งนะอันนี้ อันนี้มีดแหลมเฮ็ดจากเหล็กแหนบขัดขาวเต็มใบ อันนี้สองคูณเจ็ดนิ้วนี่ค่ะเบิ่งเด้อนี่ค่ะ สองคูณเจ็ดนิ้ว สองคูณเจ็ดนิ้วราคา ห้าร้อยบาทนี่ ทั้งสองอันนี้ค่ะอันนี้ ทั้งสองอันเลยนี่ อันที่สองก็ สองคูณเจ็ดนิ้วราคาห้าร้อยบาท ลูกค้าเพิ่นบ่เอาด้ามค่ะนี่ เพิ่นโทรมาบอกยายนงว่าเฮ็ดมีดแหลมส่งใบจำปาให้แหน่ยายนงจัดให้แล้วค่ะนี่ ยายนงจัดให้แล้วเด้อจ้านี่ เพิ่นบ่เอาด้ามเพิ่นบอกขัดขาวเต็มใบ นี่ สองคูณเจ็ดนิ้วราคาห้าร้อยบาท บ่เอาด้าม นี่ มาเบิ่งอันที่สอง อันนี้ขวัญ ขวัญ นี่ค่ะขวัญ ฟันฟืน ขวัญสับ ไม้ขวัญ ฟันไม้ อันนี้ขวัญหนา สี่จุดห้า ขวัญนี่หน้าสี่จุดห้าขวัญโบราณเนาะ ราคาห้าร้อยบาท นี่ค่ะ ขวัญอันนี้ก็เฮ็ดจากเหล็กแหนบเด้อค่ะนี่ นี่ขวัญอันนี้เฮ็ดจากเหล็กแหนบ เดี๋ยวยายนุกจับให้เบิ่งเด้อ นี่ค่ะขวัญจากเหล็กแหนบ
งานเป็นงาน
นี่ค่ะ
จริงเอาจัง
ค่ะ อันนี้ค่ะ
เดี๋ยวข่อยก็ขึ้นที่ว่า
ขวัญ
รถแกมาให้
เฮ็ดจากเหล็กแหนบ ลูกค้าบอกให้ โทรมาบอกให้เฮ็ดขวัญให้แน่ยายนุกจัดให้แล้วจ้า นี่
ได้
นี่ค่ะ
บ่ได้เราเห็นว่า ถ้าเราขึ้นรถได้
เห็นแล้ว แฟนๆหรือพี่น้องเห็นแล้วอยากได้มีดแหลมทรงใบจำปาหรืออยากได้ ขวัญ อยากได้ขวานอยากได้มีดโต้มีดแหลม อยากได้เสียม อยากได้จอบ ก็โทรมาหาตาแว่นได้นะคะโมโทรมาหาตาแว่นยายนงได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ เก้า หก สาม แปด ห้า สอง ค่ะ โทรมาหาตาแว่นยายนงได้เด้อค่ะ หรือว่า เห็นแล้ว ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดติดตามให้ตาแว่นยายนงนำแน่ค่ะ นี่ ตาแว่นยายนงอยู่ได้ก็เพราะกำลังใจจากพี่จากน้อง ทุกคนที่ให้กำลังใจกันตลอดมาเนาะค่ะ ยายนงขอบคุณลูกค้า ขอบคุณแฟนๆ ขอบคุณกำลังใจ จากลูกค้าทุกทุกคนนะคะขอบคุณ จากลูกค้าทุกทุกคนที่ ให้กำลังใจยายนงตลอดมา นี่ค่ะ สำหรับมื้อนี้ ยายนงก็พามาเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะ มื้ออื่นอย่าลืมติดตามเด้อค่ะ อย่าลืมติดตามว่า ยายนงสิพามาเบิ่งอันใดต่อไป สำหรับมื้อนี้ ยายนงพามาเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งส่ำนี้ก่อน สวัสดีจ้า